โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันคุมาโมโตะมาสเตอร์เจแปน 2025 รอบ 32 คน วันที่ 12 พฤศจิกายน เวลา 7 นาฬิกาคู่ที่ 1 คอร์ต 1 ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล พลนุเคราะห์ กับเฟรมสุภชราเพียวสามพราน คู่มืออันดับ 1 ของรายการคู่มือ 3 ของโลก พบกับฮารุกิคาวาเบะ กับโกโกนะอิชิคาวะคู่ 161 ของโลกจากญี่ปุ่น เวลา 8 นาฬิกา 50 นาทีคู่ที่ 3 คอร์ต 3 โนแอลโพนัทหอบริกิจ กับมูนาเบญญาภาเอี่ยมสะอาด คู่ 109 ของโลก พบกับหยางโปซวนกับหูหลิงฟาง คู่มือ 16 ของโลกจากไต้หวัน เวลา 9 นาฬิกา 40 นาทีคู่ที่ 4 คอร์ต 4 ไตเติ้ลรุ่นธนภักดิ์อูบทอง กับเจนชิชาสุเจตประภารัตน์คู่มือ 12 ของโลก พบกับหลินยู่เจียกับหลีชี่เฉินคู่มือ 161 ของโลกจากไต้หวัน เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีคู่ที่ 5 คอร์ต 1 ประเภทชายเดี่ยว กันกันพลหวังเจริญมือ 56 ของโลก พบกับเคนตานิชิโมโตะมือ 13 ของโลกจากญี่ปุ่น เวลา 11 นาฬิกา 20 นาทีคู่ที่ 6 คอร์ต 2 ประเภทคู่ผสม เอ็มสุภักดิ์จอมเกาะ กับมุกอนิชาจงสถาพรพันธ์คู่มือ 114 ของโลก พบกับฮิโรกิมิโดริกาวะ กับนัตสึไซโตะคู่มือ 8 ของโลกจากญี่ปุ่น เวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีคู่ที่ 6 คอร์ต 4 ประเภทหญิงเดี่ยว ครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์มือ 16 ของโลก พบกับนิกกาเด็กปาติวีมือ 92 ของโลกจากอินโดนีเซีย เวลา 14 นาฬิกา 50 นาทีคู่ที่ 10 คอร์ต 1 ประเภทชายคู่ บาสเดชาพลพลุนุเคราะห์ กับลูคัสเอกรัตน์เวลเลอร์ พบกับทาคุมิโดมุระ กับยูอิชิชิโมกามิคู่มือ 33 ของโลกจากญี่ปุ่น เวลา 15 นาฬิกา 50 นาทีคู่ 11 คอร์ต 3 ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์มือ 9 ของโลก พบกับยีเอินเชียมือ 98 ของโลกจากไต้หวัน เวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีคู่ที่ 12 คอร์ต 1 พิงค์พิชมนโอภาสนิพัฒน์มือ 36 ของโลก พบกับโนซุมิโอกุฮาระมือ 32 ของโลกจากญี่ปุ่น เวลา 16 นาฬิกา 50 นาทีคู่ที่ 12 คอร์ต 3 ประเภทชายเดี่ยว อิคคิวพนิชพลจิรรัตนกุลมือ 48 ของโลก พบกับโมซากิอุเบดิล่ามือ 49 ของโลกจากอินโดนีเซีย